สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับตั้มธีระนะครับใน channel ตั้มธีระเหมือนเดิม วันนี้เรามีแขกรับเชิญคนเดิมครับก็คือ
แชมป์ bikepacker Thailand ครับ
ครับผมกับพี่แชมป์ก็คลั่งในการกางเต็นท์นะครับแล้วก็ รายการนี้เราก็จะมาพูดถึงการกางเต็นท์กันอีกแล้วนะครับ
เป็นเรื่องกางเต็นท์เหมือนเดิม
ใช่เป็นเรื่อง camping นะครับ
โอเค
ครับผมอยากจะมีคำถามหนึ่งที่อยู่ในใจอยากถามพี่แชมป์มานานนะครับว่า เวลาเราไปกางเต็นท์กับเพื่อนๆเนี่ย เรามีวิธีการ บริหารจัดการยังไงว่าใครควรทำอะไร
อืใครควรทำอะไร ผมคิดได้อย่างแรกเลยคนที่ทำอะไรไม่เป็นที่สุดที่ไว้ใจอะไรไม่ได้คือไปตักน้ำครับ
ตักน้ำเป็น
ใช่ไปตักน้ำเตรียมตัวล้างจาน นึกออกไหมเราจะมีเพื่อนหลายสไตล์บางคนก็คือไม่คุ้นเลยกับการใช้ชีวิต outdoor
ครับ
พอจะให้เขาไป ก่อฟืนกางเต็นท์เขาก็ทำไม่ได้เพราะเขาไม่คุ้นกับอุปกรณ์แล้วก็ให้ทำอะไรที่มัน basic ที่สุดไป
ครับ
ประมาณนี้ครับผมส่วนคนที่เคยไปกับเราขึ้นมาหน่อยก็โอเคก็ช่วยเราได้แล้วก็ อะไรที่มัน ไม่ซับซ้อนเกินไปก็อย่างการกางเต็นท์เงี้ยเราก็ช่วยบอกเขาประกอบเสาอะไรอย่างนี้ได้ แล้วพัดบกมี trick อะไรบ้างไหมในการ เอาคนที่ไม่เคยกางไปด้วยให้เขาทำอะไรบ้าง
อืม หลักๆผมก็ไม่ได้เป็นเซียนด้านการกางเต็นท์อะไรนะครับแต่ว่าสมมติมีกิจกรรมที่ต้องออกไปข้างนอกกับคนสักสี่ห้าคนอย่างเงี้ยเราก็จะใช้การจิตอาสานะครับหรือเป็นการ
อืม
ภาษาอังกฤษเรียกว่า volunteer นะครับก็คือ ก็อาจจะต้องวางแผนก่อนแหละตอนอันดับแรกใช่ไหมตั้งแต่เตรียมเสบียงเนาะใครจะเอาอะไรไป
อืมอืม
นะพวกส่วนกองกลางพวกนี้อย่างบางคนบ้านอาจจะใกล้ห้างก็อาจจะฝากซื้อเนื้อหรือว่าซื้อน้ำหรืออะไร
อืม
ใครเอารถยนต์ไป ก็ขนของได้เยอะก็อาจจะรวมของกันไปที่รถเขานะครับหรือว่าใครไปมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะต้องเป็นหน่วยม้าเร็ว ออกไปหาน้ำแข็งบ้างยามที่ขาดแคลน นะครับก็ต้องใช้จิตอาสาก่อนแล้วถ้าจิตอาสากันแล้วมันยังขาดบางตำแหน่ง
อืม
ซึ่ง ยังขาดจริงๆก็ต้องคุยประชุมกับทีมงานไม่ใช่ประชุมกับทีมที่ไปเที่ยวด้วยกันว่าจุดนี้ มีใครพอจะเสียสละได้บ้างไหมอะไรเงี้ยซึ่งปกติก็ ไม่เคยเจอปัญหาอะไรนะครับถ้าเราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนตั้งแต่ไปกางแคมป์พี่แชมป์เคยลองวิธีนี้ไหมฮะ
ก็คล้ายๆกันอยู่แล้วแต่คือบางทีก็นึกไม่ออกไงแต่อย่างพัดบกพูดมาก็เออใช่แคมที่มันผ่านมาก็จะเป็นอารมณ์นี้แต่ว่ามีเสริมนิดนึงที่ให้คนที่ทำอะไรไม่เป็นเลยที่แบบจะยืนงงๆอยู่ไปตักน้ำไปอับไปล้างจานเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนไม่ชอบไปตักน้ำทุกคนไม่ชอบล้างจานหลังจากกินข้าวเสร็จ นึกออกใช่ไหมเขาก็จะพยายาม active ตัวเองมาให้ตัวเองทำเป็นเพื่อไม่ต้องอยู่ตำแหน่งนี้ตลอดทุกครั้งที่ไปแคมป์
อ๋อ
ผมก็จะใช้ประมาณนี้
เป็นเหมือนบันไดว่าเอ้ยเหมือนว่าเขาเป็น slave อยู่เป็นแบบหน่วย่แรงงานเขาถ้าเขาไม่อยากทำจุดนี้เขาก็ต้องขวนขวายที่จะ
ใช
หาฟืน
ถูกต้อง
อย่างน้อยก็ต้องดูไม้ให้เป็นว่าไม้แบบไหนเป็นฟืนได้เราจะ up skill ขึ้นมากันเองถีบปากกัดตีนถีบขึ้นเลื่อนตำแหน่ง
อืม อืม ใช่เราแต่เราจะไม่ไป พรีทเขาว่า เฮ้ยต้องทำอย่างนี้ต้องทำให้ได้ไม่สนุกไม่สนุกอย่างนั้นเราโยนไปเลย
นี่ผมก็เป็นเด็กตักน้ำเก่าของพี่แชมป์นะครับเมื่อก่อนก็ตักน้ำครับหลังๆมา up เป็นช่างภาพ
<laughs> อืม
ก็ถ่ายคลิปจะมีคลิปพี่แชมป์เยอะเป็นพิเศษเพราะว่าผมรู้ครับว่าถ้าถ่ายพี่แชมป์เยอะๆพี่แชมป์มันจะไม่ไล่ผมไปทำอะไร
<laughs> มันอย่างนี้นี่เอง
เออเป็นมุกอย่างนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามา บางเพื่อนๆฟังอาจจะ ขาดไอเดียไปว่าไปแคมปิ้งอันนึงเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างมันควรจะมีตำแหน่งอะไรบ้างสมมติไปกันหลายคนอย่างเงี้ยพี่แชมป์ช่วยแบ่งได้ไหมครับว่าควรจะมีตำแหน่งอะไรบ้าง
ตำแหน่งอะไรบ้างก็คืออย่างแรกก็ต้องเป็นมี head ก่อนแน่นอนนึกออกว่าแต่ละแคมป์คนเป็น head ก็จะทำเป็นทุกอย่างแหละแล้วก็จะดูว่าความสามารถของแต่ละคนอะไรอย่างเพื่อนเพื่อนผมคนหนึ่งก็จะเก่งเรื่องการทำอาหาร เลือกเนื้อซึ่งผมไม่เก่ง ในทีมนี้ก็มาแล้วขาดไม่ได้เรื่องอาหารว่าแคมปิ้งมันสนุกสนานกับการกินเป็นหลักอยู่แล้วประมาณนี้
ต้องมี head ในด้านอาหาร
ถูกต้องใช่ head ก็จะไป ถ้ามันไปหลายคนก็จะไปแจงต่อได้หรือเขาก็จะเป็นคนไปเลือกเนื้อเองเลยว่าควรจะใช้เนื้อแบบนี้นะมันถึงติดมันหน่อยมีความหนาประมาณเท่านี้ อะไรอย่างนี้ครับผมอย่างที่สองก็จะเป็นเรื่องหาฟืนหาฟืนเนี่ยก็ ถ้าเกิดเรามีถ่านมันก็จบนะแต่บางทีแบบ เราอยากก่อกองไฟด้วยมันก็ต้องหาฟืนมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สอนเขาไปว่าเออต้องหาไม้ที่แห้งนะ
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีอะไรผมตกหล่นอะไรไปบ้างไหม
เดี๋ยวผมช่วยเสริมนะครับนะหลักๆนะครับ
อือฮึ
ที่จะเพิ่มเติมจากพี่แชมป์นะครับก็คือควรมีพ่อครัวแม่ครัวแล้วก็ควรมีแบบว่า labor กรรมกรหมายถึงว่าทำผู้ชายถึกๆอะไรไว้ยกของไว้หานู่นหานี่หน้างานนะครับ
อืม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 
แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือเหรัญญิกนะฮะคนที่
อ๋อ
คำนวณเงินกองกลางก็คือใครเป็นจุดศูนย์กลางใครซื้ออะไรมาบ้างก็เก็บใบเสร็จมาหรือเก็บหลักฐานมาว่าซื้ออะไรกันมาเท่าไหร่แล้วก็มารวมกันที่เหรัญญิกคนนี้การแคมปิ้งของเราก็จะ เขาเรียกอะไรก็จะแฟร์ก็จะไม่เกิดปัญหาที่แบบว่า ทะเลาะกันว่าเอ้ยกูซื้อเยอะกูซื้อน้อยอะไรเงี้ยก็รวมกองกลางกันที่เหรัญญิกนะครับส่วนใครอยากจะสปอนเซอร์หมายถึงว่าเพื่อนบางคนเขารู้สึกว่าอยากจะเอาเนื้อมาแชร์หรือจะเอาอะไรมาแชร์ก็เคลียร์ให้เรียบร้อยกับเหรัญญิกว่า จุดเนี้ยเป็นของที่สปอนเซอร์นะไม่ต้องเอาลงบิลกองกลาง เนาะบางคนก็ มีน้ำมะตูมมาเป็นลังอยากจะสปอนเซอร์อันนี้ก็ไม่ว่ากันแค่คุยกับเหรัญญิกให้เคลียร์ว่า อันไหนลงกองกลางอันไหนสปอนเซอร์นะครับแล้วก็ อีกตำแหน่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือตำแหน่ง ช่างภาพ
ช่างภาพ
ถ้ามีช่างภาพไปด้วยก็จะดีทุกคนก็จะได้รูปสวยนะครับซึ่งผมก็ ค่อนข้างจะ จะรู้สึกว่าช่างภาพเนี่ยเขาก็เสียสละเหมือนกันเพราะว่าเขาต้องเอา อุปกรณ์ไปเยอะแล้วก็ต้องแบกของหนักต้องคอยเดินตามถ่ายคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าหาคนที่เขาชอบถ่ายรูปอยู่แล้วไปด้วยมันก็จะ ง่ายนะครับหรือว่า
อืม
ถ้าทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเซลฟี่ชอบเซลฟี่มากกว่าก็ไม่ว่ากันถ้าเซลฟี่กันถนัดอยู่แล้วแต่ว่าถ้าคุณมีช่างภาพไปด้วยภาพการเที่ยวของคุณก็จะดู
ว้าวขึ้น
หรูหราเหมือนพรีเวดดิ้ง
อืม
นะแบบที่เราเห็นกันตาม IG
พรีเวดดิ้งเลยใช่ไหม
ใช่โหถ้ามีช่างภาพไปด้วยนี่เลนส์หลังละลายเลยมาเต็มแล้วเขาก็จะเลือกมุมที่มันดูคนไม่เยอะหรือว่าเลือก มุมแสงที่มัน
มีเสริมอีกอย่างหนึ่ง
สวย ครับ
ก็ มี head แล้วบางที head ก็ไม่ว่างต้อง manage ต่างๆใช่ไหมต้องมีม้าเร็วด้วย
มาเร็วยังไงฮะ
ม้าเร็วก็คือไปสถานที่ก่อนเพื่อให้ชัวร์ว่าจะไม่มีปัญหาอะไรกับเมื่อทีมเราตามไปถึง
อ๋อเหมือน survey
ถูกต้องใช่
คล้ายๆ survey แต่ว่าอาจจะไม่ต้อง survey แล้วกลับมาคือ survey ปุ๊บอยู่ยาวเลยอยู่รออีกทีมนึง
ใช่เพราะบางทีเราโทรไปเช็คที่ลานกางเต็นท์เนี่ยเขาบอกว่ามีที่ว่างคนไม่เยอะแต่บางทีคนมันเยอะแต่เขาก็อยากได้คนเพิ่มอีกเขาก็จะบอกว่าว่างยังกลางได้อยู่ อะไรอย่างนี้หรือว่าบางทีมันไปถึงแล้วมีปัญหาหน้างานอะไรไปเคลียร์ทุกอย่างให้จบก่อนแล้วทีมที่ไปปุ๊บก็จะทำหน้าที่ได้อย่างราบรื่นไม่ไปเจอปัญหา ทำอะไรไม่ถูกกันหน้างาน
แล้วบุคลิกแบบไหนที่เหมาะจะเป็นคนที่ไปถึงก่อน
อ๋อใช่ไหม พูดเก่งแก้ปัญหาเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มี skill ในการเจรจา
แล้วก็ตื่นเช้า <laughs> ที่สำคัญมาก skill ในการตื่นถูกต้อง
ตื่นเช้ารักษาเวลามี skill แล้วก็อาจจะไม่ต้องฝากเขาซื้อของเยอะเพราะว่าเขาต้องไปถึงคนแรก
ใช่ใช่ ถูกต้อง
เพื่อที่จะเลือก location ในการกางเต็นท์ให้เราซึ่งถ้าคนนี้เขาเริ่มต้นได้ดีการ camping ก็จะราบรื่นเราก็ได้จุดที่เราแบบเป็นส่วนตัวขึ้นหรือว่าวิวสวยขึ้น
อือฮึอือฮึ ใช่อย่างทริปล่าสุดเราโอเปอเรเตอร์สำคัญมากที่ลงไปติดต่อจนที่พอเพื่อนขึ้นมาช้าต้องไปเคลียร์เรื่อง นึกออกใช่ไหมเจเจเจใช่ไหมที่ลงไป
ใช่
อืม
คือมันมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งคือเราเข้าใจว่าขึ้นเขาได้ถึง2 ทุ่มแต่พอไปถึงหน้างานน่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าปิด6 โมงเย็น
ใช่จู่ๆก็เปลี่ยนเป็นปิด 6 โมงเย็นทั้งที่เมื่อก่อนบอกเร็ว
อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เทคนิคในการคุยหรือว่าเทคนิคในการสารพัดก็คือขอให้คนแถวนั้นน่ะเขาช่วยบอกวิธีแก้ปัญหาให้เราแล้วก็สุดท้ายก็แก้ปัญหากันได้ก็ต้องถือว่าคนที่เป็น
อือฮึ
คน survey หรือทีมชุดเนี้ยควรจะมี skill ในการคุย
ถูกต้องใช่
แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง
อือฮึอือฮึ
นะครับอ่ะมีแม่ครัวมีแรงงานมีช่างภาพ ก็มีทีม survey มีเหรัญญิก มีผู้จัดการแคมป์6 คนละ6 คนนี้พี่ว่าพอเพียงพอไหมในการเป็นตั้งแคมป์หรือควรจะมีตำแหน่งอื่นอีก
นี่คือแคมป์ใหญ่แคมป์ใหญ่นะ เพียงพอแล้วเพียงพอแล้วจริงใช่
เพียงพอแล้วเหรอ เอาจริงๆผมมองว่าถ้าคุณอยากให้มันสุดจริงๆนะคุณต้องมีตัว entertain
อ๋อ
คุณต้องมีตัวฮา ตัวฮาคือตัวอะไรรู้ไหมคือตัวที่แม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเดินกวนส้นตีนแต่แบบสร้างสรรค์นะเดินกวนประสาทเดินแซวเดินคุยหรือว่าอาจจะ สามารถไปเจาะแจ๊ะเตะข้างๆสร้างสัมพันธไมตรีได้ตัวฮาก็ถ้ามีก็จะ เพิ่มความทำอะไร entertain ความ chill แล้วก็เสียงเพิ่มเสียงหัวเราะให้ได้
ตัวละลายพฤติกรรม
พฤติกรรมใช่หรือว่าตัวฮากับตัวนักดนตรีคือแบบว่าตัวเนี้ยมันจะซ้อนๆกันอยู่
อืม
เออถ้ามันเล่นดนตรีได้ด้วยมันก็จะมีประโยชน์มาก
อืม
คือในการรวมกลุ่มกันเนี่ยถ้ามันมีตัวฮาที่มันไม่ค่อยช่วยอะไรก็ตามแต่แบบมันสามารถทำให้ทุกคนหายเครียดได้ผมมองว่า มีดีกว่าไม่มีมีประโยชน์อยู่ อืมพี่แชมป์เห็นว่าไง
อืมอืม เห็นด้วยครับเห็นจำเป็นขาดไม่ได้จริงๆมันต้องมีเพราะว่าอย่างผมเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสมากก็เลยจะไม่ค่อยเล่นมุกอะไรเท่าไหร่จะกังวลว่า
อืม ครับ
ทุกอย่างมันดำเนินไปด้วยดีไหมนึกออกใช่ไหมพอจัดแคมป์ที่10 กว่าคนไป
ครับ
รวมเพื่อนกันปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะกังวลก็จะไม่ค่อยหาแต่พอมันมีตัวฮามาปุ๊บเฮ้ย มันผ่อนคลายขึ้นเยอะเลย
ครับ
ผ่อนคลายทำให้แบบแคมป์มันสนุกขึ้น
ครับผม
ถึงแม้คนคนนั้นจะทำอะไรอย่างอื่นไม่เป็นเลยก็ตาม
เออใช่ไหมมันมีมันก็ดีนะแต่ตัวฮาไม่
ใช่ใช่
ก็มีก็ดีแต่ไม่ควรมีเยอะไม่ใช่ว่าฮากันทั้งทีมแล้วแบบ
<laughs> ไม่ทำอะไรเลย
ไปถึงก็ตั้งวงเลยแล้วเต็นท์ไม่กลางอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ไหวนะอย่างน้อยตัว
ไม่คืบหน้า
head เนาะตัว
ที่หัวเราะไม่ใช่อะไรว่าเจอมาหมดแล้ว <laughs> เมื่อก่อนก็ไม่เอาแล้วไปถึงก็เอ๊ะถึงแล้ว
ใช่ไหมอย่างน้อยตัว head ก็ต้องคอย
เออ
manage ว่าเฮ้ยก่อนจะนั่งก็กางเต็นท์ให้เสร็จก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมเรื่องน้ำเรื่องของกินเตรียมไปให้พร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับอย่างน้อยหาที่นอนให้ได้นะครับ
อืม
ก็น่าจะครบแล้วเนาะสำหรับการกางเต็นท์หนึ่งเต็นท์ให้มีคุณภาพการกางแคมปิ้งแบบเป็นทีมให้มีคุณภาพ
อืมอืมอย่างหลักก็คือทุกคนมีน้ำใจกันหมดตัวไหนก็ไปเป็นเพื่อนมันก็ถูกคอกันอยู่แล้วแหละต่อให้ทำอะไรไม่เป็นเขาก็จะพยายามมาช่วยเฮ้ยมีอะไรช่วยไหมที่เจอเจอกันจะเป็นอย่างนี้นะ อืมแต่พวกที่มาเห็นแก่ตัวเดินไม่ทำอะไรเลยสุดท้ายก็ไปอีตัวเองออกไปเองแหละ มันก็มีมันเจอเจอมาหมดแล้วเพราะว่ากลางมานานบ่อย
เอาเวลาเจอคนที่เขา
อืม
เอาเปรียบ ส่วนกลางมากๆพี่แก้ปัญหายังไง
ก็ ไม่ไปกดดันให้เขาทำอะไรเลยนะก็แค่ว่า ครั้งต่อไปเนี่ยเธอชวนมาแล้วยังเกิดเหตุการณ์แบบเดิมก็จะไม่ชวนแล้วเพราะว่าเขาไม่รู้ตัวเองเลยนึกออกใช่ไหมอืมแต่ถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันที่เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็จะพูดไปตรงๆถ้าเกิดเขายังไม่เปลี่ยนเราก็ เฮ้ยไม่เอาดีกว่ามาแล้วเป็นภาระเปล่าๆ เพราะว่าออกไปเนี่ยเราทำกิจกรรมร่วมกันเราควรจะช่วยเหลือกัน
ก็คือก็จะห่างๆกันไป
ใช่ใช่ก็จะเอ้ยคนนี้ไม่เหมาะกับการมาแคมปิ้งละอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ต้องขอบคุณพี่แชมป์ที่ยังชวนผมไปแคมปิ้งอยู่นะครับถึงแม้ผมจะไม่ค่อยช่วยอะไรก็ตาม
ช่วยช่วยถ่ายวิดีโออันนี้เข้าใจเพราะตัวเองก็ถ่ายด้วยไงโอ้การจะถ่ายวิดีโอแล้วก็ไปผ่าฟืนด้วยมันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะมันเหนื่อยมันเหนื่อยถ่ายวิดีโอมันเหนื่อยถ่ายรูปมันเหนื่อยนะมันคิดเยอะ
<laughs> ครับ
แต่คนที่ถ่ายดีๆนะไม่ใช่ถ่ายสเปซสปามา <laughs> อย่างนั้นเรื่องไม่ work
ครับก็เห็นด้วยกับพี่แชมป์ทุกอย่างนะครับแล้วก็อยากจะ เวลาไปแคมป์ก็อยากจะให้คุยถึงจุดประสงค์ในการไปแคมป์ให้ชัดเจนเนาะ
อืมอืมอืม
ว่า เราจะไป เน้นเดิน เน้นผจญภัยหรือว่าจะเน้นแค่หาที่นั่งคุยเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่ใช่ใช่ อืมเพราะว่า
หาที่ดื่ม
ถ้าเกิดพาเพื่อนสายดื่มหรือพาเพื่อนสาย camping ไปมีการลุยด้วยเขาก็จะไม่ค่อย happy แล้วอันนี้เราก็ต้องแบ่งประเภทแบ่งประเภทจริงๆนะอืมอืม
นะ ซึ่งจุดประสงค์ในการแคมปิ้งแต่ละครั้งต้องคุยกันให้เคลียร์
ให้เคลียร์
คือไม่ใช่ไปถึงแล้วทีมหนึ่งไปเดินทีมหนึ่งไม่ไปไหนนอนอยู่ในเต็นท์มันจะเกิดความรู้สึกห่างๆกัน มันจะไม่สนุกควรจะคุยให้ชัดว่า
อืม
รอบนี้เราเน้นเดิน
อืมถ้าพูดจริงๆมันก็เป็นประสบการณ์จากตอนที่อยู่
รอบนี้เราเน้นนอน อ่ะ
ชุมนุมที่มหาลัยนะ
ครับ
อืมมันสอนมาว่าเป็นกิจกรรมกลุ่มทุกมันต้องมีอะไรบ้างเฮดต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันพอมาชีวิตจริงโอ้เอามาใช้ได้ตลอดเลย
นะ ครับ เออก็ประสบการณ์ก็จะสอนพวกเรา ว่าอะไรเป็นยังไงก็
อืม
ถ้าคุณมีไอเดียที่อยากจะ ชวนเพื่อนๆไปตั้งแคมป์จริงๆอาจจะไม่ต้องซีเรียสเหมือนที่เราพูดก็ได้แต่แค่เราเอาประสบการณ์ที่เราเคยเจอมาบอกว่าเออถ้าทำแบบเนี้ยมันจะเจอปัญหาน้อยลง
อืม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  ใช่ถูกต้อง
เออแล้วทุกคนก็จะได้ความสุขกลับไป
อืม
นะครับสมมติ มันอาจจะมีแบบคนบางคนที่แบบเอาเปรียบส่วนรวมมากๆทำทุกคนสาย มาไม่ตรงเวลาหรือว่า ลืมนั่นลืมนี่ต้องมาขอคนอื่นตลอดอะไรเงี้ยก็อยากให้มองว่ามันเป็นการผจญภัยอย่างหนึ่งมันเป็นการที่ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนของเรามากขึ้น
อืมอืม
นะครับแล้วถ้าเรายอมรับมันได้เขายังเป็นเพื่อนกับเราต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการพิสูจน์ในการที่เราไปผจญภัยในครั้งนี้
อืมใช่ถูกต้องคนเป็นเฮดก็มีความกดดันหลายเรื่อง อย่างเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ เวลา เวลานัดเราบอกว่าเราควรจะไป6 โมงเย็นเนี่ย บางทีมันต้องเผื่อเวลาหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนมาช้าจริงๆเราต้องคิดเผื่อว่าควรจะต้องไปดีลกับใครดีลอะไรยังไงต้องคิดยังไงต้องคิดเผื่อตลอดถึงแม้มันจะไม่เกิดก็ต้องคิดเผื่อเพราะมันเมื่อมันเกิดปุ๊บอะมันจะ สามารถ flow ต่อไปได้ นึกออกใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องไปเครียดกันหน้างานถ้ามีแผนสองสำรองไว้
อืมอืม ต้องใช่
เราโชคดีอย่างหนึ่งที่การแคมปิ้งมันสามารถขนของแบบแต่เขาเรียกอะไร มันค่อนข้างคล่องตัวแล้วก็ มีแผนสำรองอยู่ตลอดหมายถึงว่า ยิ่งถ้าคิดมาเผื่อได้ยิ่งดี
ถูกต้องใช่มีที่พัก A ที่พัก B อะไรอย่างเงี้ยฮะเผื่อหรือว่าถ้ารู้ว่าเราเพื่อเราเสียงดังเวลา
อย่างผม นะฮะ
ชอบชอบปาร์ตี้หน่อยอย่างเงี้ยเราก็เลือกที่มันห่างไกลจากผู้คนไม่ไปรบกวนคนอื่นเขาอาจจะแบบ alone เลยก็ได้ลำบากหน่อยแต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณอยากจะเมาเนี่ย คุณก็อย่าไปรบกวนคนอื่นก็ต้องเลือกที่ที่มันลำบากขึ้นมาหน่อยเพื่อที่จะไม่ไปเบียดกับคนอื่น
เรื่องที่ที่นักท่องเที่ยวน้อยหรือว่าอาจจะเลือกที่ที่แบบเพื่อการดื่มกินโดยเฉพาะ
ถูกต้องใช่ อืมใช่ใช่ไม่ใช่ว่าเราชอบเฮฮาปุ๊บเราไปกลางกับคนอื่นแล้วเราเสียงดังอย่างเงี้ยมันก็เป็นดราม่าขึ้นมาไปรบกวนไม่มีมารยาท
อืมใช่เห็นด้วย
อืม ก็คือทุกอย่างควรจะวางแผนคนที่จะชวนเพื่อนไปกางเต็นท์เพื่อที่ให้ออกมา happy
นะครับ
ครับ
เออแล้วเวลาไปแคมป์เนี่ยเราเก็บเงินก่อนหรือเราเก็บเงินทีหลังดีครับพี่
ไม่ fix ครับ เราเก็บอ๋อเก็บเงินทีหลังสิเออ พูดถึงเก็บเงินก่อนหรือเก็บเงินทีหลังผมนึกออกแล้วพัดบกหมายถึงอะไร
ฮะ
เก็บเงินก่อนในระดับหนึ่งเราคนที่วางแผนจะไปแคมป์เนี่ยต้องประเมินคร่าวๆว่ารายจ่ายมันเท่าไหร่แล้วเก็บเงินมาก่อนเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีคนถอนตัวกลางคันนึกออกไหมฮะแล้วเราจะรับภาระค่าใช้จ่ายอันนี้เราก็อย่างน้อยก็ตัดไปเลยคุณไม่ไปคุณก็เสียสิทธิ์ตรงนี้ไป จริงๆนะเพราะว่าบางทีเราชอบกินเนื้อสเต็กแล้วเนื้อเนี่ยมันแพงนึกออกใช่ไหมบางทีเราซื้อไปปุ๊บแล้วจู่ๆก็ถอนตัวเราก็ต้องดึงทุกคนเลยมาหารมันก็ไม่ใช่เรื่องอันนี้คือเราเก็บระดับหนึ่งแล้วถ้าเกิดระหว่างการแคมปิ้งมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเราก็คิดไปค่อยไปคิดกันทีหลังต่อ
อืมฮะ ก็เหมือนกับเก็บทั้งก่อนไปและหลังไป
ถูกต้องใช่
ก่อนไปคล้ายๆเงินมัดจำนะ
ใช่ครับคล้าย
หลังไปก็พวกค่าใช้จ่ายเป็นตะเล็ดนิดๆหน่อย
ๆอืมใช่อะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาแต่ว่าของกินมื้อหลักๆเนี่ยต้องคิดมาให้เบ็ดเสร็จให้ได้ก่อน
ๆโดยเฉพาะค่าเครื่องดื่ม นะฮะ
อืมเครื่องดื่ม
การเวลาสมมุติเราจะไปเก็บเงินเพื่อนก่อนเพื่อนถามเฮ้ยเป็นอะไรทำไมต้องเก็บก่อนอะไรเงี้ยเราบอกว่าเราก็อธิบายไปก็ได้ครับว่ามันเป็นการพิสูจน์ว่าอยากไปจริงหรือเปล่า
อืมอืมอืม
เออมันก็คือความรับผิดชอบต่อส่วนรวมที่ต้องมีนะ
อืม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 
เออก็คือถ้างอแงแค่จ่ายเงินก่อนไม่ได้เออก็คัดออกไปเลยเพราะว่าไม่ต้องแคร์ทำไมเราต้องเอาคนที่แบบ ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะไปหรือเปล่ามาก็บอกเอาถ้าคิดว่าไปแล้วก็จ่ายมาเลย
อืมถูกต้องใช่ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยนะ อืม
ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเออ
มันไม่ใช่เงินเยอะอะไรมันหลัก500 1,000สองไม่เกิน2,000อะไรเงี้ยถ้าเก็บมาก่อนได้มันก็จะ
อืม
เขาเรียกอะไรอะส่วนรวมก็จะ happy
ใช่
ในกรณีที่มีคนเขาเรียกอะไรอะชิ่ง
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
เนาะ ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เขาชิ่งหรอกแต่ว่าถ้าเขาชิ่งแล้วมันทำให้
คนอื่นเดือดร้อน
ของที่ซื้อมาเออคนอื่นเดือดร้อนอย่างเงี้ย มันก็เป็นการยากที่จะไปทวงเงินทีหลัง
อือฮึ
นะเก็บมาแต่แรกก็จะแฟร์กว่า นะครับหรือว่าถ้าเรารู้สึกผิดที่เอาเงินเข้ามาเราอาจจะบอกเขาว่าเออไปครั้งหน้าก็เดี๋ยวเงินก้อนเนี้ยเก็บไว้ให้ไปครั้งหน้าก็
ใช่
ไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยอะไรเงี้ยมันมีวิธีคุยหลายแบบแล้วแต่ว่า เพื่อนเขาจำเป็นแค่ไหนที่เขาชิ่งเราไป นะเออบางคนมีธุระจริงๆก็เข้าใจ
อืม อืมแต่ถ้าเกิดผมไม่ยืดหยุ่นขนาดนั้นท่านบอก
อืม
จริงๆนะเพราะว่าโอเคเราอาจจะสนิทกับคนนี้มากแต่เพื่อนที่ไปด้วยอาจจะไม่ได้สนิททำไมผมต้องมาจ่าย เงินค่าของกินคนนี้แล้วทิ้งไปแล้วรอบหน้าเขามาเที่ยวไม่ต้องจ่ายเหรอนึกออกใช่ไหมมันเป็นการแสดงความรับผิดชอบอย่างแรกเลยคือผมมองว่าค่อนข้างสำคัญนะเพราะว่ายิ่งไปกันหลายคนมากคนมากความ เราทำทุกอย่างให้มันเคลียร์ไปเลยก็
อืมก็แฟร์
ถูกต้องใช่แฟร์ๆไปประมาณนั้นฮะ
แต่ส่วนผมมุมมองคิดเนี่ยเออบางคนก็อาจจะ จะมีเรื่องคอขาดบาดตายจริงๆไปไม่ได้แล้วก็ถ้าเรายังมองว่าเขาเป็นเพื่อนอยู่หรือว่า คือไอ้จุดเนี้ยจะยกให้หรือไม่ยกให้เนี่ยมันไม่ใช่เราคิดคนเดียวมันต้องคุยทั้งวงอยู่แล้ว
ถูกต้องใช่ใช่ใช่
มันมีวิธีคุยมันมีวิธีคุยอยู่แล้วคือใจเขาใจเรานะไอ้เพื่อนที่ไปไม่ได้ถ้ามันแย่จริงๆแล้วมันแบบโดนเรายึดมาจำหมดอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะ
อืม
fail แบบพวกเราเพราะจริงๆก็มันคุยได้ทุกอย่างนะ
อืมอืม
แล้วแต่มุมมอง
อ่าใช่ฮะ
เอาเป็นว่าคุณนะครับดูคลิปของเราแล้วคุณคิดว่า มีตำแหน่งไหนอีกไหมที่ควรจะเพิ่มเข้ามาหรือว่าไอ้เรื่องการไปแคมป์แบบเป็นแก๊งใหญ่ๆเนี่ยควรจะเก็บเงินก่อนไหมหรือว่า ไม่จำเป็นควรจะมีใครไหมควักแม่งทั้งหมดเลยเป็นสปอนเซอร์ใหญ่แล้วมาเก็บทีหลังคุณมองคุณคิดยังไงคุณคอมเมนต์บอกผมข้างล่างนะครับแล้วก็ ถ้าชอบพี่แชมป์ติดตามพี่แชมป์ได้ที่ไหนครับ
bikepacker Thailand ครับผมทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปสไตล์นี้หรือว่าชอบคอนเทนต์สไตล์แคมปิ้ง เจอผมเนวิเกตั้มที่ช่องตั้มธีระนะครับวันนี้ พี่แชมป์มีอะไรจะฝากไหมฮะ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เจ็บมาเยอะจากคนเจ็บมาเยอะ
อืม ก็ คิดว่าส่วนใหญ่ก็จะจัดแผนเที่ยวให้ยืดหยุ่น ไว้ดีกว่าดีกว่าแบบไม่มีแผนสำรองครับผมเราคิดให้ละเอียดเอาไว้ เราอาจเหนื่อยแต่ว่าเพื่อนสนุก
แล้วก็ อย่าเหนื่อยจนไม่มีความสุข
อืมใช่ใช่ใช่
ก็จะได้ไปกัน ตลอดรอดฝั่งหลายๆรอบได้ไปอีกเรื่อยๆนะครับ
อือฮึอือฮึ ใช่ใช่
ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากอย่าลืมนะครับคอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้เลยขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โคตรเกลียนเลยเหี้ย